อ้าว เทปเราไปไหนวะ อะไรโอ้โห ได้เวลาแล้ว ไอ้กล้วยน้ำว้าสุก กินกันแบบโอ้โห มีเติมให้มั่งนะครับ ทางโน้นแล้วทางโน้นแล้ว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 เนี่ย บาดมาทางนี้มั่งโอ้โหเวทีจะล้มบาดมาทางนี้มั่ง แต่เวลาแห้งเราจะหมดละ ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรามุมนี้เลยมุมนี้เลย การให้กล้วยน้ำว้าสุกนี่ก็เพิ่มน้ำตาลให้กับแกะนะครับ เราเลี้ยงมาเข้าสู่ปีที่แปดปัญหาเรื่องแบบ ขาไม่มีแรงอะไรงี้ไม่ไม่มีนะครับ ไม่มีเกิดขึ้นเลยครับผมโน่นเสื้อตามไปเบิ่งเรา สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับผมสำหรับแกะ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเรา โทรมาพูดคุยปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์แปดเก้าแปดสองเก้าศูนย์หกศูนย์ห้านะครับ ฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง เออ โอ้โหของแก่ๆนี่ก็บำรุงไปเลย จัดเต็ม เต็มไปเลย หลายๆท่านถามว่าเลี้ยงแกะมันง่ายไหมง่ายนะครับผมมีฟางให้กินตลอดฟางแห้งหญ้าแห้งให้กินตลอดนะครับ ที่เราเพิ่มเติมเสริมให้ก็คือกล้วยน้ำว้าสุก แกะเราสมบูรณ์นะครับ ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย เออไปทางนู้นหมดเดี๋ยวไม่ไม่ได้ถ่ายถ่ายวิดีโอไม่เห็นเลยเออ ท้องแก่ๆให้กินเยอะๆหน่อย ใกล้จะออกแล้ว ท้องสามท้องสี่กันทั้งนั้น โอ้ยไม่รู้จะปีนป่ายทำไมเนาะให้กินข้างล่างก็พอแล้ว นี่กิน กินใหญ่นี่ก็นมลงปึ๊กแล้วนะใกล้แล้วครับแดงแล้ว นั่นก็แดงแล้วหูกินเล็กก็แดงแล้ว เลี้ยงลูกดีนะแกะตามตาหูกินเนี่ย เลี้ยงลูกดี ใจลูกใจใจลูกดีมากสวยทุกตัวลูกเขา สวยทุกตัวโตทุกตัว ใจเย็นใจเย็นหมดกันหรือยัง ฝั่งนี้ด้วย นี่แม่ลูกอ่อนให้กินเยอะๆหน่อย ลายขาวน้ำตาลเนี่ยแม่ลูกอ่อนนะนี่ลูกเขาสีขาวเนี่ยครับผม ลูกตัวที่สาม ท้องอีกทีก็ท้องที่สี่แล้วทีเนี้ย สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับผม ระวังมือระวังมือ กล้วยนี่หั่นเป็นแว่นๆนะครับ ให้ทั้งลูกไม่ได้เดี๋ยวติดคอไอ้ตัวเล็กกินมุมมามติดคอเมื่อวานต้องหั่นเป็นแว่นให้นะครับ ไม่ได้เลย เสร็จก็ลงกินหญ้าอีกรอบหนึ่ง ลงกินหญ้ากินเหล้าก่อนมืด ฟางแห้งเหมือนเดิม พรุ่งนี้ต้องเตรียมแพงโกล่าแห้งให้ละจะหมดละ แพงโกล่าแห้งจะหมดแล้วนะพรุ่งนี้ต้องเตรียมละ